เอานะครับผมอยู่กับผมที่ 2 Time นะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ในเกมของ Minecraft นะวันนี้เราจะมาทำ challenge นะฮะที่มีชื่อว่า I am snow นะครับหรือผมคือหิมะนะครับผม ก็ขอให้คลิปนี้ถึงกี่ไลค์ดีครับเอาคลิปนี้ให้ถึง 1,600 ไลค์นะครับผมไม่เอา 1,500 1,500ดูเป๊ะเกินไป 1,600 ไลค์นะกระทืบเข้าไปนะกระทืบไลค์นะผมแต่กระทืบ subscribe ด้วยนะฮะโอเคครับจะเป็นไงไปชมกันเลย โอเคครับผมมานะฮะได้เวลาที่จะลงไปแล้วนะครับ <laughs> เราค่อยๆพูดด้วยฟลา นี่เลยนี่โอ้โหเตรียมอุปกรณ์แล้วมึงนะโอเคครับนะเราต้องไปแอบที่ที่มันดอกออกแนบเนียนหน่อยนะฮะครับก็ขอเตรียมอุปกรณ์ไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะเพื่อแบบเราจำเป็นต้องบวกจริงๆแล้วก็บวกนะฮะสู้เมื่อภัยมา หลอมนี่เลยนะฮะลองยืนเนียนๆให้เนียนเลยนะครับ มันรู้นะฮะมันรู้การอยู่ของเรานะครับดีแล้วล่ะ ดีแล้วที่มึงยังที่มึงรู้แล้วมึงไม่กล้ามาโอเคครับ นะฮะอันนี้มันกำลังคิดว่ามันกำลังจะไปสองทางก็คือ มาตรงเรากับไปฝั่งโน้นนะครับมันก็เลยคิดว่าโอเคกูไปฝั่งโน้นก็ได้เพราะไงไอ้เฮียนี่มันกากแล้วล่ะ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่มันคิดอย่างนั้น นะครับผมโอเค ครับเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราต้อง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะฮะมันอยู่หายมันหายไปไหนน่ะ เฮ้ย อุ้ยเฮียเฮียเฮีย <laughs> จบเลยเจองี้ กูจบเลย เล่นงี้ทีนี่อึ้งเลยอ่ะมาครับเอาใหม่ครับผมแม่เมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นการ fail นะฮะ fail ด้วยเหรอโอ้โหไอ้ I'm Dirt ไอสัตว์ชิบหายแล้วต้องมาแข่งแล้ว I'm Dirt ว่าใครจะเป็นคนที่เหนือกว่า กันนะ I am Dirt <laughs> ทำเสียงชั่วร้ายด้วยนะ <laughs> มา I'm Dirt เราต้องมาแข่งแล้วล่ะเพื่อนว่าใครจะเหนือกว่ากันนะ I'm Dirt นะ นี่ครับเราต้องแอบตรงนี้เลยนะฮะนี่ ลำพังตัวฉัน คงทำไม่ได้ทึบจะฉุดรั้งหัวใจเธอเอาไว้นี่อย่างนี้เลยนะฮะแนบเนียนอยู่นะ ดูเปล่า หรือเปล่าด้วยนะไม่มีใครสนใจเรานะฮะ เงียบไปเลยนี่ครับต้องแนบเนียนอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ให้มันแนบเนียนแบบสุดๆเลยนะครับไปเราต้องค่อยๆเนียนกันนะฮะต้องเล่นแบบแนบเนียนและแยบยลเฮ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยกูบอกเลย แม่งรู้ตัวทันครับไอ้เหี้ยนี่เป็นคนไทยนี่หว่า เนี่ยดูจาก skin ผมว่าน่าจะเป็นคนไทยว่ะ skin เหมือนร้านติงกิ้งทำอ่ะไอ้แค่คนไทยชิบหายกูว่าแล้วมันรู้ตัวมัน target กูนี่เองข่วยข่วยโอเคมานะ บอกเลยว่าต้องเนียนครับตานี้ปัตตภีนี่นี้เป็นพยานแล้วก็เป็นศิษย์มีอาจารย์ต้องเนียนให้ได้นะฮะนี่ ต้องเดียนให้ได้นะเฮนี่เฮด้วยนะโอ้นี่มีดาบให้นะฮะปึ๊บน้ำนึงนะ snow ไม่มี snow เลยเหรอ อันเนี้ยโอ้โหอย่าเพิ่งแหลกสิ ไม่มี snow จริงด้วยครับโอเคครับโอเคดาบก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนบเนียนกันตรงไหนดีตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันโอ้โหแนบเนียนก็เฮี้ยแล้ว นี้แล้วกันเนี่ยตรงนี้ครับนี่ครับเราจะแนบเนียนกันตรงนี้เลยนะฮะโอ้โห โคตรจะแนบเนียนนะฮะบอกเลย นะครับดูซิว่าจะมีใครมาหาเจอไหมไม่น่าจะเจอหรอกเพราะว่าแนบเนียนขนาดนี้นะฮะ นะฮะด้วยนะปึ๊บเนี่ยบอกเลยว่าแนบเนียนอย่างนี้นี่โอ้โหการจะเจอได้เนี่ยต้องใช้เวลาสัก25 ล้านปี25 ล้านปีเลยนะโอ้โหไม่ใช่เขาไม่ได้ยิงเราใช่ไหมดูกดดูไม่ใช่ธนูยิงเราครับผมเนี่ยเพราะว่าเราแนบเนียนออกจะตายนี่ฮะจะตายเลยนะฮะแนบเนียนจะตายเลย <laughs> ไม่ใช่แนบเนียนออกจะตายนะแนบเนียนจะตายเลยนะฮะโอ้โหต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะว่าตายแน่ๆครับ <laughs> ซีซั่นนี้กูตายแน่นอน แต่ snow มันเนียนกว่านะโอ้โหมีคนตีกันแล้วตรงนั้นครับปังปากปากปังเบงปงเบงชงเชง นะฮะเราต้องแอบอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมรายนะครับเหมือนเดิมรายนะฮะราย มันต้องเหมือนเดิมรายด้วยนะฮะเหมือนเดิมรายนะฮะโอเคนะฮะเราต้องรออยู่นี้รายนะฮะ ลายอีกแล้วเหรอโอเคนะครับผมนะโอ้ตัวนี้นี่โอ้โหตรงนั้นครับกำลังบวกกันแล้ว มาหาพ่อมึงไอ้สัตว์พ่อมึงตายเย็ดมามึงโดน มึงโดนไม่ใช่น้อย จะปาอัดหน้าพ่อมึงเลยอุ้ยตกไปแล้วควายเอ้ยเย็ดมาโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ กูโหดกูรู้ตัวดีกำลังทำอะไรเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้ คิดแฟตนะฮะอันนี้เขาเป็นคิดแฟตไลน์นะฮะเป็นแบบเป็นโคตรเร็วนะฮะ โคตรเร็วด้วยนะโคตรเร็วคิดแฟลช I am the flash ไม่ใช่ นี่ฮะนี่ เราค่อยๆแอบตรงนี้เลยนะฮะ เขาต่อมาเลยเขาต่อมาเลย ทุกคนครับเขาต่อมาแล้วครับซึ่งสิ่งที่เราจะทำนะครับคือการอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่ไปไหนไม่ยุ่งไม่สุงสิงนะครับ นะดังนั้นนะครับเขามาขุดตรงนี้นะครับ เขาน่าจะเห็นเราแล้วนะครับแต่เขาไม่สนใจนะครับ หรือเขาไม่เห็นวะหรือกูเนียนเนียนได้ยังไง นะครับไม่มีใครสนใจเลยนะครับเขาไม่เห็นจริงๆด้วยครับผมแต่ไอ้เหี้ย snowman หัวควายมันน่าจะเห็นนะ ผมว่าคงจะไม่มีใครเห็นเราในตอนนี้นะครับไม่มีใครเห็นเรานะผมระแวงตัวนี้จริงๆเลยครับนะ อีก5 นาทีนะครับที่ต้องจบแล้วนะฮะจบแล้วนี่ฮะเราต้องค่อยๆแอบแบบเนียนๆรายนี่ฮะเนียนๆเนียนๆรายนะฮะด้วยนะเนี่ยไอ้นั่นแม่งโอ้โห กด วิ่งแล้วนะฮะวิ่ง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 ไอ้พวกอาริกาโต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 โอ้โห เพิ่งเห็นกูเฉยไรเอาใหม่ไรนะฮะเมื่อกี้แม่ง fail สัตว์นะฮะ fail สัตว์รัสเซียโคลอมเบีย ไม่ใช่มาครับมานี่ไรนี่6 5 4 3 2 1 Go Go Power Ranger บริษัทรัสเซียโคลอมเบียไนจีเรียเนี่ย โอเคครับตอนนี้นะฮะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนนะฮะนี่อะไรเงี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีแฮกเกอร์ด้วยเหรอวะมีแฮกเกอร์ด้วยเหรอ ผมไม่รู้เราไม่สนตอนนี้เขาตีกันนะฮะตอนนี้เขาตีกันอยู่ครับโอ้วิ่งกันไป I am Stone I am Stone เป็นไง I am Stone โอ้โห I am Stone ตายเฉยเลยนี่จบเลย I am Stone กู I am Stone กูมาตอนแรกแม่งมาอย่างเท่สุดท้ายตายยังมาเราค่อยๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมนะฮะดูนะนะฮะเขาลงมาแล้วนะครับ อุ้ยเห็นว่ะเห็นว่ะอุ้ย อุ้ยโอ้โหจบเลย จบเลยเจองี้จบเลย R M L G L L นะฮะ โอ้จบเลยเจองี้นี่จบเลยนะฮะ จบเลยนะเนี่ยโอเคครับสำหรับ I'm Snow มันก็มีแค่นี้เนาะนะครับไม่จำเป็นต้องแอบไปมากนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากทำ challenge นี้นะครับอันนี้ผมจะเริ่มบอกนะว่าให้เราเลือกด่านทันดรานะครับผมถ้าเกิดเป็นยศธรรมดาคงเลือกได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมนะครับแต่ผมมายศ YT ก็เลยเลือกได้ทุกครั้ง <laughs> นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้จบไปตรงนี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมที่จะกระทืบไลค์กดไลค์กด sub กดแชร์นะครับผมโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ bye.